สวัสดีค่ะ จากการที่นำเอานวัตกรรมแบบโครงการมาทดลองใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของแต่ละศูนย์นะคะ ตามบริบท ของสังคมนะคะ โดยหลักการแล้วเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กทั้ง 4 ด้านนะคะ เด็กจึงเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มความสามารถค่ะ ที่มาและความสำคัญของรูปแบบนวัตกรรมนะคะ โดยเกิดจากความอยากเรียนรู้และความสนใจของเด็กนะคะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้มีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้านนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการตามวัย โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองค่ะ โดยจุดมุ่งหมายของนวัตกรรมแบบโครงการนะคะ เพื่อเสริมสร้างให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มี ผลงานที่เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเองค่ะ ค่ะจากการที่เราได้นำนวัตกรรมแบบโครงการนะคะ ไปทดลองใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ความคิดเห็นของผู้บริหารและผู้ปกครองนะคะ ทุกศูนย์เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการนี้ เพราะว่าเด็กๆได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการนำเอา การเรียนรู้แบบนวัตกรรมโครงการนะคะ ไปใช้ปรับเป็นแผนสื่อการเรียนการสอนในปีการศึกษาต่อไปค่ะ